ขอบสนามเสียงอีสานรายงานข่าวกีฬาที่เบิ้งแล้วห้าเดี๋ยวบ่ต้องอ่านผ่านเสียงภาษาไพเราะเสนาะหูเบิ้งสนุกทุกจังหวัดซัดกันทุกมือพอกันที่ขอบสนามเด้อจ้า และโลกกีฬามือนี้ขอนำเสนอข่าวฟุตบอลที่น่าสนใจ หลังจากเมื่อคืนนี้ค่ะ โอ้ยบอกเลยว่าตั้งแต่คลิปออกไปนี่นะคะ มือถือหนูนี่ ดังแจ้งเตือนว่าหยุดเบิร์ดขึ้นเลยค่ะบ่แม่นคลิปดังนะคะ ธนาคารตามมาทวงหนี้ค่ะ โอ้ยตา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 ยช่วงนี้เศรษฐกิจติดขัดยิ่งกว่าหาแยกลาดพร้าวตอนย่ำมาแลงวันศุกร์สิ้นเดือนอีก โอ้ยตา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 ยลืมลืมมันไปก่อนค่ะ มาอัปเดตข่าวฟุตบอลกันก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เริ่มกันที่ข่าวแรกหลังจากที่ลีกลาลิกาสเปน เตรียมโตจะกลับมาหวดแข่งกัน เพื่อสิหาแซมให้สำเร็จจงได้ ตอนนี้แฟนบอลทั่วโลกขึ้นฮอดขึ้นฮอดฟุตบอลค่ะก็เมียที่นอนอยู่บ้านแล้วนะคะ ก็ย้อนมันกินแล้วก็นอนไข่อึ่งลึงค่ะก็อึ่งอยู่หลังบ้านแล้วนะคะเนี่ยแน่นอนว่าหลังจากประกาศปุ๊บผู้บ้าวจากต่างดาวยอดมนุษย์นักฟุตบอล ที่ป้าขายไก่ย่างข้างบ้านหนูยังหูจักยังลีโอเนล Messi ผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของบาร์เซโลนาก็เตรียมผ้ามูใส่รถอยู่เขาตรวจหาเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า กันในมื้อนี้หลังจากกระทรวงสาธารณสุขบ้านเขาเนี่ยเริ่มสิผ่อนปลนล็อกดาวน์บ้างแล้วบ่คือบ้านเฮานะ คนติดเชื้อกันวันละคนก็ยังมั่นคงปิดเมืองต่ออีกเดือน โอ้ยอยากไปเที่ยวได้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากตรวจเสร็จแล้ว หากไผบ่มีเชื้อก็เตรียมไปแยกย้ายซ้อมกันตามนโยบาย Social Distancing ซึ่งหากทุกอย่างบ่มีปัญหา ก็ขอบอกไว้เลยว่าลาลิกากลับมาเตะกันเดือนมิถุนาแน่นอนนูแอน confirm ค่ะ อย่าว่าจังสันจังสีเถอะค่ะ ถึงสิมีคนสำบายใจปานใด เหรียญก็ยังมีสองด้านค่ะคุณผู้ชม ทางด้านสโมสรเออีบานก็ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงการณ์ด้วยสีหน้าที่บ่ค่อยดีปานใด ว่าซุ่มเขานี่หวั่นใจในเรื่องความปลอดภัยของชีวิตของทีมงานทั้งหลาย พอหูซึกว่าทางผู้นำนี่เฝ้าตัดสินใจคักแน่รีบกลับมาแข่งต่อกันเร็วเกินไป เบื้องหน้าเบื้องหลังแล้ว รู้สึกได้ว่าทางองค์กรลาลิกานี่เบื้องท่าสิบ่มีแผนการเรื่องสุขภาพที่ชัดเจนอีหยังเลยนะคะ เอามันคือเป็นแนวนี้ โดยทางผู้บริหารของเออีบานี่ก็ออกมาเว้าอย่างชัดเจนไว้แล้วว่า
โมเราเกรงกลัวสำหรับการเริ่มต้นกิจกรรมที่มันไม่สามารถเข้าถึงคำแนะนำขั้นต่ำของผู้เชี่ยวชาญและการสร้างระยะห่างทางกายภาพจากการแถลงการนั้นและมันเป็นสิ่งที่ทำให้โมเรารู้สึกไม่มั่นคงกับการทำสิ่งที่โมเรารักที่สุดโมเราอาจอีติดเชื้อและอาจอีเอาเชื้อไปติดครอบครัวหรือเพื่อนฝูงของโมเราได้แล้วมันอีนำไปสู่การแพร่ระบาดครั้งใหม่ ฮ่ายแรงแล้วนะกีคาดนี่และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะควรจะเป็นเรื่องสุขภาพของทุกคนและมันเป็นช่วงเวลาที่ไอเดียพวกนี้ต้องนำข้อเท็จจริงมาก่อนอีพูดอีแลงันสิ่งเดียวที่เป็นการยืนยันได้อย่างแน่ชัดในการกลับไปชักฟุตบอลคือเมื่อเราเรียกร้องการการันตีและต้องการความรับผิดชอบ
ข้ามมาที่ข่าวของผู้บ่าวผิวสีฟีตีนดียังโทมัสปาเต้ที่มีข่าวโคตรหนาหูว่าอ้ายอันนี้มักสิบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปค้าแข่งกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในซีซั่นหน้านี้แล้วแต่นกกระจอกยังสิว่าท่านได้กินน้ำเลยค่ะนี่แล่นเตะรุ่นพี่ไล่ครามก็ออกมาห้ามปรามน้องชายคนนี้แล้วว่าให้คิดดีๆก่อนนะบักหำน้อยฝ้าวง่ายตอนนี้หากเลือกจุดลงบดีอาจสิมีข้อหักเลือดตกในตายได้เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานี่ก็เคยผ่านประสบการณ์ไปทำมาหาแดกกับแอสตันวิลล่ามาแล้วแต่ว่าบ่รุ่งเรื่องเสือกลุ่งลิงกลิ้งลมบ่เป็นท่าเรียกได้ว่าถ้าสิเข้าสุภาษิตไทยก็คือผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนก็คงสิมาตักเตือนเจ้าหนูป่าเต้ว่าไปสเปนไปฝรั่งเศสไปเยอรมันดีกว่าน่าจะรุ่งกว่าเยอะปิดท้ายกันที่ข่าวลือจากสำนักพิมพ์บิลที่เมืองเบียร์เยอรมันข่าวที่ชาวบ้านเขาฟังกันมาบ่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแต่ก็ยังต้องหอมาบอกกันอีกเทื่อว่าตอนนี้การเจรจาซื้อขายระหว่างแมนซิตี้กับบาเยิร์นมิวนิกในดีลของเรรอยซาเน่เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องค่าโตที่ว่าตกลงสิเท่าใดกันแน่หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะแหวนเนี่ยกำลังสิเสียบเขานิ้วอยู่แล้วเจ้าสาวดันมาขี่แตกใส่ส่งค่างานป่านฝ่าถล่มอ้ายซ่าเน่เจ็บเข้าพักเหย้าหกเดือนกลายเป็นเดี่ยวล่มไปซะจังสันแต่เมื่อเวลาผ่านไปค่ะคนนอนอยู่บ้านกันเป็นเดือนๆจนอ้ายซ่าเน่ตอนนี้หายดีวิ่งปลอคือบ่ได้เจ็บบ่ได้ป่วยหยังทางพ่อผู้ใหญ่ทั้งสองสโมสรก็หันมาจับเข้าเว้าคุยลุยราคาต่อว่าราคาของอ้ายซ่าเน่เนี่ยมันเสียราคาเท่าใดกันดีเนาะแววแววมาว่าตัวเลขสุดแรกที่เสือไต่ยื่นไปอยู่ที่สี่สิบล้านยูโรเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทพุ่นได้ค่ะและสิพยายามอย่างสุดความสามารถที่สิปิดเดี๋ยวนี้ที่ราคาบ่เกินหกสิบล้านเพราะว่าตอนนี้โควิดมันระบาดเงินในบัญชีมันเหือดแห้งคือจังโค้งหลังบ้านหนูเลยแดดมันฮ้อนน้ำมันเหือดแห้งเบิดราคาที่เคยต่ำกว่าที่ร้อยล้านตอนนี้บอกเลยหกสิบก็โคตรแพงละจ้า และนี่ก็คือทั้งหมดของการรายงานข่าวบ่อนกระชอนหูคู่คู่เก๋ๆเด็กเบิงไหนผู้ใหญ่เบิงดีมีมาสมือทำมาการรายงานแบบมวลๆมันๆคือคือฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อให้อ้ายเบลขอให้หนูมาอ่านสุมือนะเด้อค่ะรักพี่น้องขอบสนามทุกคนจ้าเนื้อข่าวโดยพี่เบลขอบสนามรายงานโดยน้องแอนขอบสนามขอบคุณค่ะ